เป๊ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพีพัทยานะครับ หลังจาก ออกกำลังกายรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ ตึกตะวันงูด <laughs> น้ำยังไม่ได้อาบครับ นะครับ ก็มีเมื่อกี้เพิ่งแจ้งข่าวด่วนไปในเรื่องของการ เปิดเมืองพัทยาคืนสู่สภาวะปกติแล้วนะครับเมื่อวานรถติดมหาเลยนะครับ ติดเขาเรียกว่าอัมพาตทั้งเมืองว่างั้นนะครับ ประชาชนก็เดือดร้อนก็ดีครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่รู้จัก ไม่ตะแบงนะครับ ก็กลับสู่สภาพปกติก็ถือว่าขอบคุณมากๆนะครับ ก็ตอนนี้ประชาชนชาวเมืองพัทยาก็ใช้ การชีวิตอยู่ปกติสุขนะครับ แต่เพียงแต่ว่าต้องให้ เพิ่มมาตรการกันเองนะครับระมัดระวัง เชื้อโรค ระบาดโควิด -19 กันนะครับ ใส่แมสนะครับล้างมือนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ เข้าไปอ่านในเว็บหนึ่งเขาบอกว่าการออกกำลังกายก็เป็นการแพร่เชื้ออย่าง รุนแรงนะครับ โดยเฉพาะอย่างเช่นสวนสาธารณะเอ่ยนะครับ สถานที่ออกกำลังกายใหญ่ๆ คนออกเยอะๆนะครับ ก็พึง ระมัดระวังนะครับ หยุดได้ก็ควรจะหยุดที่เขาห้ามหยุดที่ว่าห้ามเลยนะครับ อย่างสวนสาธารณะเอ่ย สนามกีฬาฟุตบอลใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะการแพร่เชื้อมันจะขยายวงกว้างนะครับ แทนที่จะ ในระยะ 2 เมตร 3 เมตร ก็จะเป็น 5 เมตร 10 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ ควรหลีกเลี่ยงในการออกกำลังกายในสถานที่สาธารณะนะครับ อย่างผมทุกเช้านี่ผมก็เดินรอบหมู่บ้านเท่านั้นเองนะครับ ตอนเช้านี่เงียบสงบไม่มีผู้คนเลยยังไม่ตื่นเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็คนเลยแบบแนะนำว่าให้ออกกำลังกายก็ต้องดูสถานที่และดูความเหมาะสมเป็นหลักนะครับ ตอนนี้ก็ ดีใจครับที่เมืองพัทยา ไม่ปิดเมืองแล้วนะครับ เปิดเมืองสู่สภาพปกติ นี่ก็จะพาคุณผู้ชมมาทำความสะอาดนะครับในเมื่ออยู่บ้านแล้วก็ ทำความสะอาดรอบๆบ้านกันนะครับ เดี๋ยว ทำความสะอาดกันนะครับมาโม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 โบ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  ต้นไม้ใบหญ้านะครับชมครับนี่ก็คุยออกมานะครับ ต้น หน้าบ้านก็ปลูกต้นไม้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นใบไม้ก็เยอะนะครับ ก็ คุณภรรยาเขาก็งัดใบไม้ออกมา ผมก็ช่วยกวาดนะครับ หลังจากรับประทานมื้อเช้าเสร็จแล้วก็จะได้ย่อยนะ นี่นะครับ อโยย ขอโทษ <laughs> เหยียบหอยทากดังเพราะ เสียชีวิต
เหยียบอะไร
หอยทาก หอยทาก หอยทากเขามาอยู่ตรงนี้ ต้อง ชาปนกิจละหอยทาก นะครับ ก็ กวาดเสร็จแล้วนะครับ รอบๆบ้านนะครับโชคดีนะครับที่ ปูกระเบื้องนะครับเราซื้อมามือสองก็ เป็นบ้านลักษณะนี้เลยนะครับ ไม้กวาดนี่เป็นไม้กวาด ซื้อมาจากนู่นเลยนะครับหนองคาย ที่ไหนวะบึงกาฬนะครับบึงกาฬนะครับริมแม่น้ำโขงเลยนะครับทนมากๆนะครับกวาดจน กำบอดมันเลย กวาดจนแบบนะครับยังสภาพไม่มีหลุดลุ่ยเลยนะครับดีมากๆนะครับ ไปทอดผ้าป่าที่บึงกาฬไปซื้อขึ้นมานะครับดีมากๆเลยนะครับด้ามยาวนะครับไม่ต้องก้ม นะครับ ยังไงก็ ฝาก คุณผู้ชมนะครับว่าการรักษาร่างกายให้รอดพ้นจากโควิด -19 นี่สำคัญมากๆนะครับ สังเกตตัวเองนะครับ เจ็บคอไหมอะไรไหมนะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่ไปอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมดูคนบอกเนี่ย สวัสดีนะครับ